ประโยชน์ของ HERO มีอะไรบ้าง สำหรับท่านผู้ชายนะคะไม่ว่าจะเป็น อายุมากหรือว่าอายุกลางๆนะคะที่มีปัญหา ปัสสาวะไม่พุ่งฉี่ไม่ออกลูกฉี่บ่อยตอนกลางคืนนะคะ ตื่นเข้าห้องน้ำหลายครั้งมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองฉี่ไม่สุด ฉี่ไม่ออก นะคะตัว HERO จะช่วยเรื่องการบำรุงอะค่ะเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่มีปัญหาของทุกๆท่านที่มีอาการดังที่พูดมาทั้งหมดเลยนะคะซึ่งโดยส่วนใหญ่จะเป็นในกลุ่มลูกค้าของผู้ชายที่มีอายุประมาณ40 กว่า 50 กว่าซึ่งจะเกิดจากภารกิจของการทำงานการดำเนินชีวิตในประจำวันแล้วมันจะมีผลกับการขับถ่ายของปัสสาวะอย่างบางคนขับแท็กซี่ต้องอั้นฉี่นานมากแล้วทีนี้พออั้นฉี่นานมากๆก็จะมีปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากเข้ามาซึ่งเราเจอเคสของลูกค้าที่อาการแบบนี้แล้วมาใช้ผลิตภัณฑ์ของ HERO นะคะลูกค้าก็มีผลตอบรับที่ดีมากคือซื้อไปแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำ